สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง อี พี นะครับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามยิงปืนภูไพลินนะครับวันนี้ก็มีเจ้าตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ปืนเคลียร์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเคลียร์ให้ดูอีกครั้งนะครับปืนเคลียร์เรียบร้อยเนาะตัวนี้คือ BERETTA Model T วัน นะครับตัวนี้เป็นปืนลูกซองปั๊ม action นะครับ ความยาวลำกล้องที่ สิบแปดจุดห้า นะครับตัวนี้ต่อหลอดมาเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ หก นัดนะครับแล้วก็บวกหนึ่งนัดในรังเพลิงนะครับ สเปคตัวปืนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็มีราง Picatinny ด้านบนนะครับติดไว้ติดอุปกรณ์นะครับตัวนี้ศูนย์หน้านะครับเป็นศูนย์แท่งเหล็กนะครับแล้วก็ศูนย์หลังนะครับก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เนาะแล้วก็มีราง Picatinny นะครับช่วยในการเป็นเส้นแนวเล็งนะครับให้ทำให้เล็งได้ง่ายขึ้นนะครับก็ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มี safe นะครับอยู่ฝั่งนี้เนาะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับเราก็ไปทำการยิงทดสอบกันนะครับเดี๋ยววันนี้ยิงที่ระยะที่อ่าสิบเมตรแล้วก็ยี่สิบเมตรนะครับสองระยะแล้วก็จะยิงเพจ อ่าสี่เพจนะครับทดสอบดูการทำงานของตัวปืนนะครับพร้อมแล้วนะครับเราไปชมการทดสอบได้เลยครับไปเลยครับต่อไปนะครับผมจะทำการยิงลูกซองตัวนี้นะครับ BERETTA T วัน นี่ ที่ระยะสิบเมตรก่อนนะครับเริ่มต้นเดี๋ยวยิงเสร็จแล้วครับจะไปที่ระยะยี่สิบเมตรต่อนะครับ มา กด safe นะครับ มาลองยิงดูกันเลย โอ้โห ยิงจบนะครับ เคลียร์ปืนนะครับ เข้า safe นะครับ โอเคมาเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โหระยะที่ สิบเมตรนะครับกลุ่มแน่นมากกระจุกอยู่เต็มเลยนะครับตรงนี้ ผมเล็งประมาณตรงนี้นะเล็งตรงตรง X นะครับแล้วก็กระจุกอยู่ที่เดียวกันหมดเลยเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ได้แล้วก็เยี่ยมยอดนะครับ ความรู้สึกนัดแรกที่ยิงนะครับปืนไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับพอยิงไปแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกนุ่มนวลมากนะครับกับปืนกระบอกนี้เนาะถือว่า เยี่ยมยอดครับต่อไปครับผมจะทำการยิงลูกซอง BERETTA T วัน กระบอกนี้ครับที่ระยะ ยี่สิบ เมตรเป้าอยู่นู่นนะครับตั้งไว้ระยะนู่นเลยเป็นเป้าคนเล็กนะครับ ลองดูนะครับ โอเค กด safe นะครับ ลองเล็งดูนะครับ โอเคระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับยิงจบเรียบร้อย ปืนเคลียร์นะครับ โอเคไม่มีลูกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มด้วยกันนะครับไป โอเคนะครับ ที่ระยะ ยี่สิบ เมตร ก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ยี่สิบ เมตร กลุ่มก็ถือว่า หลุดไปสองนัดนะครับ หลุดตัวคนไปสองนัดนะครับ ประมาณนี้นะ ก็โอเคเลยครับ การยิงก็ถือว่านุ่มนวลใช้ได้ครับ ต่อไปนะครับนักกีฬาของเราพี่หมีนะครับ ช่องหมีน้อยร้อยปืนจะทำการยิงเพจเหล็กนะครับ สี่เพจนะครับ ระยะที่นู่นเลยนะครับ อ่า ประมาณ สิบ เมตรหน่อยๆนะครับ มาทำการยิงนะครับ พี่หมีพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ เยี่ยมยอดนะครับ ขอบคุณพี่หมีมากครับหมีน้อยและปืนครับ ครับลูกซองกระบอกนี้นะครับ ก็เป็น BERETTA T วัน นะครับ รู้สึกว่า สวัสดิการนะครับสนสคเนี่ยช่วงราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกซองที่ดีอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ยิงได้อย่างนุ่มนวลเลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ